ใน track A ครับหมายเลขหนึ่งสองสี่ครับ แจ้ครับ ใช่ครับ โก้แม็กซิ่งมหาชัยครับช่างป้อมโพแจ้ผู้จัดการต้นเรียนระบบครับน่าจะเป็นต้ามือแตกครับ ช่างเอสจอนุชลุงอีสไลด์ออนลงทุนเคนคลองเจ็ดบางบุรินออโต้เซอร์วิสช่างต้องคลองเจ็ดนกช่วงล่างซิ่งเก๋พีวีทีโกหนึ่งในรุ่นนี้ครับ ตอนนี้เชน่าจะ standby
คู่นี้ชิงหนึ่งครับในรุ่น เค สาม ครับ
มันใกล้เคียงกันมากครับเวลาจุดศูนย์
สองพันห้า
หัวก่อนคนนั้นได้เฮครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่า ชนะกันในรุ่นนี้ครับ ออกชนะทีมบ้านครับเอฟ
จะจบหรือไม่ต้องทำหรือไม่ทำในแท็กบี
เปิดไฟแล้ว
โอ้ เก้าจุดแปดหกเก้าได้แท็กเอครับเรียบร้อยครับเป็นช่างป้อมโพแจ้ครับโก้แม็กซิ่งมหาชัยครับพรุ่งนี้แม็กลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมคันเดียว โอ้โหเอาตัวรอดเลย